สวัสดีครับผม วันนี้ก็มา เปิดรายการ ครัวทนายประจำบ้านนะครับ ที่สำนักงานของเรานะครับ ก็น้องบุ๊กก็กำลังจะ ทำอะไรครับบุ๊ก
ยำมะม่วงครับ
ยำมะม่วงนะ
ครับยำมะม่วง
ยำมะม่วงนี่ก็คือกำลัง
มะม่วงแก้ว อันนี้หอมซอยหอมหอมแดง
ซอยหอมหอมแดงนะครับ นี่ก็คือมะม่วงนะครับ
ที่ยำไว้ไอ้ซอยไว้ก่อนละ
ซอยมะม่วงเรียบร้อยแล้ว มีข้าวคั่ว
คั่ว
แบบนี้ยำใส่ปลาร้าไหม
ปลาร้า ไอ
ใส่ปลาร้าของลุงหม่ำไหม
ของพี่หม่ำครับ
อ๋อปลาร้าของลุงหม่ำเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์โฆษณาให้ลุงหม่ำหน่อย
MUM โฆษณา
โอเค MUM นะอร่อยชัวร์ไม่กลัวใคร
MUM ใช่ครับ
อร่อยจริงๆครับลองแล้วฮะปลาร้าของลุงหม่ำ
โอเค
ยังไงต่อครับ
ลงเครื่องครับลงเครื่องก่อน
นะครับ
รู้สึกว่า มะม่วงจะเยอะ สองลูกนั่น
ใส่มะม่วงใส่มะม่วงสองลูกนะครับ
มะม่วงแก้ว ออก
เป็นมะม่วงอะไร
มะม่วงแก้ว
มะม่วงแก้วนะ
ใช่
เป็นมะม่วงแก้วนะครับ ฮะแล้วก็
หอม
หอมแดงนะครับ หอมแดงนะครับใส่เข้าไป
แล้วก็ข้าวคั่วอะไร
ข้าวคั่วนะครับ
โอเค แล้วก็ ลืมไป คั่วด้วย
แล้วก็พริกป่นนะครับ
ไม่หมัก ใส่ตามใจชอบ
โอ้โห นะฮะจัดจ้านครับ
ลืมครับน้ำตาลขออนุญาตเอาน้ำตาลก่อน
น้ำตาลนะครับ
ใส่น้ำตาล1ช้อน
มีน้ำตาลนะฮะน้ำตาล1ช้อน
ช้อนครึ่งก็ได้
ช้อนครึ่งนะครับ แล้วก็อร่อยของอร่อยของเราแล้วฮะ อ๋อ
นี่
ลื
โอ้ย
มของอร่อยของเรา
โอ้มามี
นี่ฮะของอร่อยของเราฮะขาดไม่ได้ครับผมอีสานแท้ครับ
สุดชวดเลย เราเขย่าเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ
เทได้เลย ตามใจชอบ
ครับผมโอเค
นำเข้ากัน
น้องบุ๊กนะครับวันนี้วันหยุดวัน อาทิตย์ที่ 17 มกราคมนะครับ
ยอดเลยอ่ะ
ขอดูสีสันหน่อย
หอมดีอ่ะ
อ๋อหอมนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ น่าจะ พอดีไหมเราคนดิ
เดี๋ยวใส่น้ำตาล
ชิมดิบุ๊กชิมดิว่าพอดีไหม โอ้แต่หอมมากเลยน้ำปลาร้าน้ำหม่ำหอมจริง บอกกล้องหน่อย
เปรี้ยวจริงๆอ่ะ
<laughs> เบียร์มะม่วงเอาใส่อีกไหม
ใส่น้ำตาลนี่หน่อย
ใส่น้ำตาลนะครับ
โอเค
วันนี้ทำไมถึงใส่เสื้อลิเวอร์พูลครับวันนี้วันอะไรครับ
แดงเดือดครับ <laughs> เราเป็นเจ้าบ้านพร้อมเต็มที่
วันนี้วันแดงเดือดนะครับ อ๋อ ยังไงก็ต้องต้อนรับนะฮะต้อนรับ
ฝากเนื้อ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
กะว่าวันนี้ยังไงก็ขึ้นมาหัวตารางเหมือนเดิม
ก็อย่างนั้นว่า เหมือนคู่แข่งจะออกนอกเส้นทาง โอเค
โอเค เรียบร้อยจัดใส่จานแล้วก็ รอชิมนะครับ
เดี๋ยวรอท่านประธานก่อนโทรหาท่านประธาน
เดี๋ยวจะมีการทำ ผัดเผ็ดหมูป่านะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ถ่ายไว้ให้ชมได้ไหม เดี๋ยวตักใส่จานเลยเดี๋ยวได้พี่จะได้ อินเสิร์ตภาพ ครับ
ลงมาทานได้เลยท่านบอย มา
นี่ครับ สุดยอดครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงทานนะครับสวัสดีครับ